โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Ro Fruit กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยว่าวิธีการเสกบอสเนี่ยวิธีการเสกมันเสกยังไงนะแล้วก็โค้ดเนี่ยผมก็จะแปะโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็เป็นโค้ดหมายประมาณ3โค้ดได้นะครับเอาล่ะเราก็มาเริ่มเลยแล้วกันนะวิธีการเสกบอสใหม่นะครับอย่างแรกที่คุณต้องมีเลยนะครับก็คือเลือดนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าไม่ทำดีแล้วเพราะว่าเขาปรับใหม่นะเมื่อประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาปรับใหม่ตอนแรกเนี่ยมันจะใช้เลือดประมาณ120นะแล้วก็หัวใจประมาณ5ดวงละมั้งเอา เอ้ยกระตุกอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ยมีใครเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล my friend เอ้ยอะไรวะผีหลอกไอ้เหี้ย โอเคครับมาก็ ไอเลือดเนี่ยสามารถหาได้จากการตีดีโอนะแล้วก็หัวใจเนี่ยก็สามารถหาได้จากการที่เปิดกล่องนะครับตามแมปมานะก็จะมีโอกาส drop นะครับโอเคมาแล้วก็เรามาตรงนี้นะครับผม มาที่ craft ดาบนะครับ มาคุยกันตรงนี้นะครับ เริ่มมาล่างนะเนี่ยครับอันนี้เป็นของที่เอาไว้เสกบอสนะเห็นป่ะตอนแรกเนี่ยมาใช้มาสัก120นะแล้วก็อันนี้ประมาณ5ดวงแต่ว่าเขาลดให้เพราะว่าอาจจะเห็นว่าแบบอาจจะใช้เยอะเกินอะไรเงี้ยแต่แบบ คือเมื่อเช้าอะผมแบบ ใช้หมดเลยใช่ครับ หัวใจมา20กว่าดวง30ดวงใช้หมดเลย แล้วก็ นั่นสินะ <laughs> แล้วเขาก็เพิ่งลดให้ตอนบ่ายๆนะครับแต่แบบผมค้าไปแล้วอะ หน้ากูจืดเลย <laughs> หน้าเกเลยเมื่อเช้าอะหน้าแบบหน้าจืดเลยพออัปเดตหน้าจืดเลยอะแต่ก็ถือว่าดีนะครับเราไปเล่นใหม่ที่เข้ามาตอนนี้คือเขาลดราคาให้แล้วก็จะทำง่ายขึ้นนะครับแต่ผมที่ทำก่อนก็ <laughs> รู้สึกเศร้านะครับ เซ็งว่ะครับแล้วก็ทำการ craft ไปเลยนะครับนะ ผม craft ดูอันนะ craft ปั๊บนะมันก็จะเข้ากระเป๋าเรานะครับ ผมได้การไปเสกบอสนะให้ทุกคนไปที่เกาะใหม่นะครับไปที่เกาะภูเขาไฟแต่ว่านี่ผมจะยังไม่เสกนะครับเพราะผม ขี้เกียจตีนะมันดึกแล้วกูง่วงนะ <laughs> แต่ว่าผมก็ลืมว่าเนี่ยยัง ผมลืมว่าลืมทำคลิปสอนเสกบอสเลยก็เลยต้องมาสอนทำแล้วเดี๋ยวเผื่อบางคนเขาถามมานะ โอเคครับคุณวางนี้ครับไปที่เกาะใหม่นะ ทุกคนสังเกตเห็นประตูสีแดงใช่ไหมครับให้ทุกคนเข้าไปข้างในนะครับ หลังจากให้เราเนี่ยเข้าไปในปั๊บทุกคนนะบอสก็จะเกิดเลยนะครับแล้วเราก็ตีบอสจนตายนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นถ้วยสีทองซึ่งเอาไปคราฟดาบใหม่ได้นะครับ ใช่ แค่นี้แหละ ไอ้หน้าหล่อ คลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะ live stream map นี้เพื่อจะเสกบอสนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะ บ๊ายบายครับทุกคนจุกูไอ้น้องรัก